ค่ะวันนี้จะพาไปดูที่ดินบ้านพริกบ้านนานะคะ วิ่งจากถนนรังสิตนครนายกถึงสะพานอุโมงค์นะคะ จะมีสะพานเลี้ยวซ้ายเข้าทางนี้นะคะ สะพานตรงนี้ไปวัดคลอง30ได้นะคะวัดโพแทนได้นะคะ วิ่งมาเรื่อยๆ4เลนนะคะ พอเห็นขวามือเข้าวัดคลอง31ได้เลยค่ะ แล้วเลยจากคลอง31 1กิโลเมตรนะคะ จะเห็นแยกตรงนี้เลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ จากซ้ายนี้นะคะถึงถนน โยธาธิการ150 เมตรค่ะ ที่ดินเราจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ติดถนนแบบนี้น้ำไฟพร้อมแบบนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ มาดามกรีนหรือเพจที่สวยราคาถูกใบแม่นกนะคะ วันนี้นกพาลูกค้ามาชม พื้นที่ตรงนี้อยู่บ้านพริกบ้านนานะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ ที่ตรงนี้ถนนตรงนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะ เส้นนี้คือเส้นโยธาธิการนะคะ ห่างจากอนามัยหนองคันจามกับ วัดหนองคันจามเพียงแค่1กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ห่างจากบ้านนาเพียงแค่5กิโลนะคะ5กิโลค่ะ และจากถนน สี่เลนนะคะ ที่เพิ่งสร้างใหม่นะคะ เป็นสี่เลนนครนายกแก่งคอยนะคะ เพียงแค่4กิโลแล้วเข้าถึงพื้นที่วิ่งถนนเป็นถนนลาดยางแบบนี้เลย ที่ของเราอยู่ด้านนี้ค่ะลูกค้าค่ะมาค่ะ นี่ค่ะลูกค้าที่ติดถนนลาดยางแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เขาเรียกถนนโยธาธิการนะคะ อยู่ตรงบ้านนา บ้านพริกบ้านนานะคะ ลูกค้า นี่ ไฟแบบนี้เลยค่ะ น้ำไฟพร้อมเลยนะคะ ไฟแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะตลอดทางที่ของเราอยู่ด้านนี้ค่ะ ติดถนนแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ คนถ่ายเข้ามาก่อนนะคะ คนถ่ายอ่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าค่ะ คนถ่ายยืนฝั่งนี้ นะคะ จ้ะ ลูกค้าคะที่ตรงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด5ไร่นะคะ หน้ากว้างติดถนนแบบนี้เลยนะคะ60 เมตรนะคะ หน้ากว้าง60 เมตร5ไร่นะคะ มีไฟแบบนี้เลยค่ะ ไฟอยู่หน้าแปลงที่ดินเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าไฮไลท์ตรงนู้นจะเป็นวิวเขา เห็นไหมคะเขาสวยมากเลย แต่ตอนเนี้ยวันที่มาทำตอนเนี้ยฝนมันตกค่ะลูกค้าฟ้ามันปิดเลยมองไม่ค่อยเห็นชัด มันมาทางนี้ลูก นี่ ซูมเขาสวยจริงๆค่ะเขาสวยมากๆเลยนะคะขณะนี้ฝนตกฟ้าปิดนะคะยังมองเห็นแบบนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่าฟ้าสว่างจะเห็นเป็นลูกเขียวหรือเป็นเขาใหญ่นะคะเขาที่ซ้อนกันประมาณ1 2 3 3ลูกเลยค่ะสวยมากนะคะที่ตรงนี้ติดถนนแบบนี้เหมาะกับการอะไรหนึ่ง สามารถทำปั๊มน้ำมันได้ลูกค้าจากที่รีวิวมาเห็นไหมคะรถวิ่งผ่านตลอดเลยค่ะ วิ่งผ่านตลอดสายตลอดทั้งวันเลยค่ะมาก รถเยอะมากมากค่ะลูกค้าเพราะว่าออกไปตรงนี้นะคะเพียงแค่3 กิโลก็จะเป็นถนน4 เลนนะคะถนน4 เลนที่ไปบ้านนาแก่นคอยทางนู้นนะคะแล้วก็จากตรงนี้ไป3 กิโลเมตรก็จะเป็นถนน แก่น4 เลนแก่นคอย นครนายกนะคะที่จะตัดออกไปทาง นครนายกกรุงเทพนครนายกถนนเส้นใหญ่ตรงนู้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจะเป็นทางที่ไปได้หลายพื้นที่เลยนะคะนครนายก โคราชแก่นคอยกรุงเทพ รถเลยจะวิ่งผ่านตลอดเหมาะกับการหนึ่งทำปั๊มน้ำมันนะคะน้องแนะนำ2ทำร้านอาหาร3ทำคาเฟ่นะคะหรือ4ทำเป็น รีสอร์ทก็ได้นะคะเพราะว่าด้านหลังจะเป็นวิวเขานะคะวิวเขาสวยมาก รถมาเยอะเลยค่ะเดี๋ยวหลบรถก่อนค่ะคนถ่ายค่ะ เห็นไหมคะ รถจะมาไม่ขาดสายแล้วตอนนี้คือเสี่ยงมากเพราะว่าที่เราติดถนนแบบนี้ ที่ติดถนนแบบนี้นะคะเราจะวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยใครที่เล็งหาตรงเนี้ย นครนายกกำลังเป็นพื้นที่ที่กำลังบูมนะคะตอนนี้เขาขายอยู่ไร่790,000เท่านั้นเองนะคะโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนราคาไร่ละ790,000เท่านั้นเองนะคะอยู่แหล่งความเจริญรถวิ่งที่ลูกค้าเห็นแบบนี้วิ่งตลอดเลยนะคะลูกค้าเพราะว่าอยู่ใกล้ถนน4เลนนะคะที่สร้างใหม่นะคะไม่ใช่4เลนสิลูกค้าขาวน่าจะเป็น6เลนนะคะ6เลนของแก่นคอย นครนายกแก่นคอยนะคะที่วิ่งไปทางองครักษ์ได้นะคะแล้วก็เลยไปตรงนี้3กิโลก็จะเป็นแก่นคอยบ้านนาที่วิ่งออกได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือแหล่งชุมชนและสายเนี่ยนะคะทั้งสายเลยนะคะวิ่งรอบได้หมดเลยนะคะระหว่าง จังหวัดนครนายกเชื่อมต่อนครนายกกรุงเทพแก่นคอยสระบุรีหรือจะไปปราจีนนะคะเพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้ราคายังถูกมากๆเลยค่ะราคาไร่ละ790,000เท่านั้นเองนะคะรีบๆเลยนะคะลูกค้าก่อนที่ราคาที่มันจะพุ่งสูงขึ้นขนาดนี้นะคะลูกค้าขารีบติดต่อนกนะคะ 0827795923 ติดต่อแม่นกด่วนๆเลยนะคะโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะที่เนื้อที่5ไร่นะคะ5ไร่ขายไร่ละ790,000เท่านั้นเองนะคะรวมภาษีรวมโอนเรียบร้อยเลยค่ะน้ำไฟพร้อมแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ติดถนนแบบนี้เลย นี่นะคะ ลูกค้าคะนี่ฝั่งตรงข้ามเราอันนี้นะคะเขาทำเป็น เขาจะมาทำเป็นคล้ายๆกับพูลวิลล่านะคะ ตรงข้ามเรานี่ค่ะตรงนี้นะคะเขามาปรับหน้าดินเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาทำพูลวิลล่านะคะ สำหรับวันนี้ นกว่าประมาณแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า มันอันตรายมากรถวิ่งไปวิ่งมานะคะ เพราะที่ติดถนนแบบนี้คือเสี่ยงกับคนถ่ายยังเป็นเด็กอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะก่อนจากการน้องฝากนิดนึงนะคะ ฝาก กด ไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube แม่นกที่ดินสวย แล้วก็ฝากติดตามเพจที่สวยราคาถูกใบแม่นกด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ 0827795923 ที่ติดถนนนะคะ ที่ คือถ่ายไปอันนี้ไปก็คือระแวงรถนะคะ ที่ติดถนนแบบนี้นะคะ ราคาถูกๆแบบนี้นะคะ อยู่บ้านพริกบ้านนานะคะ ถนนโยธาธิการนะคะ ใกล้แหล่งความเจริญนะคะ เป็น ถนนที่เชื่อมสองฝั่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งแก่งคอย นครนายก หรือจะเป็นแก่งคอยบ้านนานะคะ ตรงนี้นกเลยบอกว่ารีบคว้าได้คว้าเลยนะคะนักลงทุนทั้งหลายนะคะสำหรับวันนี้นกลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Dum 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 Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
Dum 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 da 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 dum dum ba da da dum dum da da dum dum ba dum dum
Oh, Sunday.
da ba da dum dum
Oh, Monday.
da ba da dum dum
Oh, Tuesday.
ba da da dum
Oh, Wednesday.
dum da da dum dum da
Oh, Thursday.